สวัสดีวันพุธที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง นายจ้างต้องออกหนังสือรับรองการทำงานให้ลูกจ้างหรือไม่ ในกรณีที่จบกันไม่สวยค่ะทุกคน เรามาไขข้อข้องใจให้แก่นายจ้างกัน เมื่อพนักงานทำผิดจริงค่ะ จนเป็นเหตุต้องเลิกจ้าง นายจ้างต้องออกหนังสือรับรองการทำงานให้หรือไม่ ไม่ออกได้ไหมอะคะ เรามาไขคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นต้องมาดูก่อนค่ะว่า หนังสือรับรองการทำงานคืออะไร หนังสือรับรองการทำงานหรือว่าใบผ่านงานค่ะ คือเอกสารเดียวกัน และเป็นเอกสารสำคัญที่บริษัทออกให้พนักงานเมื่อลาออกหรือสัญญาจ้างสิ้นสุดลงแล้วค่ะ เพื่อยืนยันประวัติการทำงานและตำแหน่งที่เคยดำรงอยู่ ซึ่งเป็นเอกสารที่จำเป็นสำหรับการสมัครงานใหม่นะคะ หรือใช้ประกอบการขอสินเชื่อนั่นเอง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพนักงานทำผิดกฎของบริษัทค่ะ จนนายจ้างจะไม่ออกหนังสือรับรองการทำงานให้อ่ะ จะทำได้ไหมคะ ก็ในเมื่อพนักงานกระทำผิดใช่ไหมคะ หรือผิดกฎบริษัทจนถูกเลิกจ้างอะค่ะ แต่พนักงานร้องขอให้นายจ้างออกหนังสือรับรองการทำงานให้แก่ตนเอง กรณีนี้นายจ้างสามารถไม่ออกหนังสือรับรองการทำงานให้แก่พนักงานได้ไหมอะคะ ยังไง คำตอบคือไม่ได้ค่ะ หากในกรณีที่พนักงานมีความผิดจริงอะค่ะ แล้วก็นายจ้างจึงสามารถเลิกจ้างได้ทันทีนั้น โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยหรือค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือว่าค่าตกใจอะค่ะ และถือว่าไม่เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม และในส่วนของประเด็นหนังสือรับรองการทำงานนั้น พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองห้าสี่หนึ่งค่ะ กำหนดให้นายจ้างต้องปฏิบัติต่อลูกจ้างตามสิทธิและหน้าที่ที่ระบุในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เว้นแต่กฎหมายแรงงานจะกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น โดยในมาตรา ห้าร้อยแปดสิบห้า ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ระบุว่า เมื่อการจ้างงานสิ้นสุดลงแล้ว ลูกจ้างชอบที่จะได้รับใบสำคัญแสดงว่าลูกจ้างนั้นได้ทำงานมานานเท่าไหร่ และงานที่ทำนั้นเป็นงานอย่างไร ดังนั้นค่ะ เมื่อนายจ้างจะเลิกจ้างลูกจ้างอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และนายจ้างก็ยังต้องออกหนังสือรับรองการทำงานหรือใบผ่านงานให้กับพนักงาน แล้วเมื่อพนักงานลาออก นายจ้างต้องออกหนังสือรับรองการทำงานให้หรือไม่อะคะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยแปดสิบห้า ได้กำหนดไว้ว่า เมื่อการจ้างงานสิ้นสุดลงแล้ว ลูกจ้างชอบที่จะได้รับใบสำคัญแสดงว่าลูกจ้างนั้นได้ทำงานมานานเท่าไหร่ และงานที่ทำนั้นเป็นงานอย่างไร ดังนั้นค่ะ เมื่อการจ้างงานสิ้นสุดลงไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเลยนะคะ ลูกจ้างหรือพนักงานมีสิทธิ์ขอหนังสือรับรองการทำงานค่ะ และนายจ้างมีหน้าที่ต้องออกให้แก่ลูกจ้างด้วยนะคะ หากนายจ้างไม่ทำตาม พนักงานหรือลูกจ้างสามารถร้องเรียนต่อพนักงานตรวจแรงงานค่ะ เพื่อให้นายจ้างปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองห้าสี่หนึ่ง มาตราสิบสี่ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ถ้าพนักงานทำผิด นายจ้างต้องออกหนังสือรับรองการทำงานให้หรือไม่ กล่าวโดยสรุปก็คือ แม้พนักงานกระทำผิดจริง จึงเป็นเหตุให้มีการเลิกจ้างเกิดขึ้น แม้ว่านายจ้างจะเลิกจ้างลูกจ้างอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นายจ้างก็ยังต้องออกหนังสือรับรองการทำงาน หรือใบผ่านงานให้กับพนักงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยแปดสิบห้า ที่กำหนดไว้ว่า เมื่อการจ้างงานสิ้นสุดลงแล้ว ลูกจ้างชอบที่จะได้รับใบสำคัญแสดงว่าลูกจ้างนั้นได้ทำงานมานานเท่าไหร่ และงานที่ทำนั้นเป็นงานอย่างไร